ก็สวัสดีทุกท่าน วันนี้ก็อยู่กับเกม Pokemon Unite ก็ช่วงนี้มีกิจกรรม ครบรอบ เอ้ยไม่ใช่ครบรอบดิ กิจกรรมฮาโลวีน ก็มีแจกของกุ๊กกิ๊นิดนิหน่อยหน่อย ไม่ได้เลอะอะไรมากขนาดนะ วันนี้ก็อยู่กับอะไรนะ ชื่ออะไรวะ อีลูมูเหรอทำไมชื่อแปลกๆวะ ผมขอเรียกว่านี่ละกันช้าง ศึกทรงเครื่อง ช้างศึกทรงเครื่องเขาจ้อนตัวเล่นด้วย แบบนี้โดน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 ตามล่าดิตามล่าดิเพื่อน ถอย ถอย ถอยเลยเพื่อน กูหิวคันอะกูหิวคันอะกูหนีคันอะกูโอ้โห เปิดมาไม่สวยไอ้เหี้ย เอาจริงดิ เนี่ย วันนี้ผมกดมาเจอคนไทยสองคนนะก็คือแบบพวกอ่อนแล้วก็กระตุก007ไอ้เหี้ย แต่ <laughs> แบบพวกอ่อนนี่น่าจะเอาจริงนะเนี่ย ผมชอบ เนี่ยผมต้องการคนไทยแบบนี้ผมไม่ต้องการ คนต่างชาติ อันนี้เอาจริงคนนี้เอาจริงคนนี้รู้จังหวะ ผมอาจจะ สามารถนี่ได้ โอ้ยอีนี่ เล่นแม่นดิเล่นแม่นดิ เล่นแม่นเออนั่นไงสวย ต่อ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  ต่อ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 หรือเวลาให้กูแป๊บนึง โอ้โห กู ดึงไง กูดึงไง แล้วก็สวยไง เฮ้ยเฮียอีฟันโอ้โห ไอตายห่าแล้วไม่รอด ไม่รอดไม่รอดโอเคหาช่วย อู้คุยอะไรมึงคุยอะไรมึงคุยอะไรฮะมึงคุยอะไรกับช้างชื่อ เสียงเบาเนอะ แต่พอปรับเสียงแล้วก็ไม่ดีอ่ะโอเคท่านี้แล้วกัน ให้มันได้ยินหน่อย ถามว่าเล่นแบบไม่มีเสียงมันก็เงียบไปหน่อยอ่ะ และเสียงก็กลับมาเบาอีกแล้วไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะเครื่องหรือเป็นมันใครระบบตัดเสียงเหรอ งงเว้ย คงเป็นระบบที่เอาไว้กันเสียงแปะ ไม่ให้มันดังเกินไปอ่ะ เอามาดิมาดิกูจับมึงอ่ะกูจับมึงก็กูกมึงอ่ะกมึงอ่ะ ต่อ <laughs> มึงเห็นช้างอ่ะ วันนี้อ่ะดูดิว่าใครได้อีกเคแต่กูได้แค่1คิวเอง <laughs> ยังไม่โซแววยังไม่โชว์ คนจริงเขามาโชว์ทีหลัง อุ้ยเจ็บอุ้ยเจ็บอุ้ยอุ้ยเจ็บอุ้ยอุ้ยอุ้ย เจ็บอีหลี ไม่ได้พูดนานแล้วใช่ไหม เมื่อก่อนจะพูดอยู่ตลอด พอสมัยนี้คนต่างชาติมาดูกูงงเลยกูนี่ก็ว้าวุ่นเลยจะพูดดีไหมวะ ผมจะพูดตามผมจะพูดตอนที่มีแมปเล่นกับคนไทยแล้วกันถ้าไม่มีคนไทยจริงผมไม่พูดนะ ก็คือทำคลิปแบบเฉยๆไปเลยลงแบบเงียบๆไปเลย มีก็มีแค่ซับที่เอาไว้ให้อ่าน ส่วนเรื่องวิวาห์ไปสันตายผมก็ยังไม่รู้ว่าจะได้ทำตอนไหน ตาย กูเก็บงานให้เพื่อน เฮ้ยโหว่ะ วันนี้กูเจอคนไทย2คนอย่างโหดเลย ไอ้กระตุ กระตุ้งถ้าผมอ่านผิดก็ต้องขอโทษผู้หญิงคนนี้ก่อนนะกระตุ้ง007กับแบบพวกอ่อนเนี่ยโหดจริง อ้าวกระตุ้งกู ไปหาเรื่องคนแล้ว ไม่ตายเลยนะ คือพวกเนี้ยเขาจะมีสเต็ปของคนไทยอยู่แล้วก็เลยเวลาเล่นอ่ะ จะง่ายหน่อย กลัวอะ เอากูฆ่าได้1อ่ะไป แล้วก็ไปสิครับรออะไร อีกไม่นานตัวข้างบนจะเกิดอ่ะ5เลฮะใครไปตีเลจิน่ะมีคนตีเลจิน่ะ เข้าไปเลยเว้ย โอเค โหดเกิน เข้าไปโนวาไฟครับโอเค เอ้ยสุดยอดสุดยอด เอา เข้าไปกดได้1ฮันเตอร์มา เอาได้หนึ่งได้สองโอเคดี แต่ น่าเสียดายเรจิ เอดิคิเรจิเอดิคิโอ้โห ชื่อก็พูดยากแล้ว ผมไม่ได้เล่นเกมโปเกมอนมานานแล้วอะภาคล่าสุดที่ เคยเล่นเคยเห็นแบบเป็นเล่นแบบ เครื่องเกมสมัยก่อนอะอันนั้นอะผมเล่นแบบนั้นแหละ แล้วก็เล่นอยู่แค่ภาคของนี่มัน ไอโฮโอ อ้าวติดตลกกันแล้วพวกมึงนี่ติดตลกกันแล้วติดตลกกันแล้ว โอ้โอ้ขอให้ โอเคไม่ได้ต่อเลยเว้ย อุ้ยแบบนี้มันซีดมันซีดไปหนึ่ง ไปหนึ่ง โอ้โอ้ เว้ยละ กูอยู่ข้างหลังมึงกูอยู่ข้างหลัง เหี้ยกูอยากสงสารเลยเพื่อนถอย กดดันเหี้ยอะไร ดูสภาพสิคะ เหี้ยถึงจะใช้ซับพีเอลก็ล้อมไม่ได้อะเพราะมันเป็นเกม ถ้าเป็นชีวิตจริงเราก็ล้อมไม่ได้เหมือนกัน อีก34 นาทีถ้าตีก็น่าจะตีทันเอ้ยโอ้โหมึงเปิดมาแบบนี้กูขอฟาดมึงก่อนแล้วกันนะ เฮ้ยโอ้ยไม่ตายไม่ตายวะไม่ตายวะ โอ้ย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 เรียบร้อย ต่อเลยเพื่อนเอาต่อเลย ก่อนที่มีคนจะมาแล้วโอ้โอเคโอเคมันหิวมันหิวมันหิว ดีดีดีมันหิวมันหิว นี่กระโดดทับ <laughs> วายวายวายทำไรอ่ะทำไรอ่ะมึงทำไรอ่ะ ทำไรอ่ะ โอ้โหอะไรไอ้เหี้ยมึงฆ่าคนเหรอไอ้ เหี้ย โอเคโอเคมันจะมานี่อ่ะปุ๊บเอ้าโอ้โหเหี้ย โดนสวนจะ มากดดันแม่งเลย แล้วเน้นนี่ได้อยู่ เดี๋ยวผมกดดันเลนล่างเพราะว่ามันไม่แน่อยู่เลนล่างกัน อีก10 นาทีพวกมันจะเกิด ถ้าผมกดดันได้นะ3 2 1โอเคได้1ต่อเลนบน ระหว่างนี้ให้เพื่อนกันไปก่อน แต่พวกมันก็น่าจะมาเอาเลนบนต่อ โอเคไม่ไหวแน่เลย10 นาทีนี้ จะไหวไหมวะ กันหน่อยถอยเลย อย่าได้ไปหลุแล้ว โอเคได้หนึ่ง เพราะเราตัดโล่ของฝั่งมันไปบ้านแล้วแต่มีบางตัวที่ยังไม่โดนตัดโล่อะไม่รู้จะได้ปะ อ่ะน่าจะได้เอ้ยข้างล่างข้างล่างข้างล่างกระโดดไปโอ้โหตามไม่ทันไอ้เหี้ย50แต้ม ไปเลยไปเลยกดดันกดดัน คุยอะไรวะมานี่ ทางงานก็ อยากกระโดดหาคุณ จะได้ไหมเนี่ย50แต้ม เพราะเมื่อกี้เราเขาเสิร์ฟมาอีก50 25มันประมาณ25แสดงว่าก่อนหน้านี้ก็25ไม่นั้นก็ต่ำมากเลยอะถึงจะ ทำให้แต้มมันลดนะ โอเคไม่ใช่25ดีด้วย พวกมึงกระจอกเหี้ยแปะพวกอ่อนมึงอะอ่อน ขอโทษขอโทษผมก็พูดเล่นๆไปนั่นแหละผมก็ไม่ได้กินแล้ว เฮ้ยแอบเลยดีกว่าเหี้ย แต่ชวนเล่นนะผมไม่ค่อยมีเพื่อนคนไทยด้วยไง คราวนี้ก็ว้าวุ่นเลยดิเล่นลำบากขึ้น คนอื่นอยู่อะเอาเฮ้ยทำไมกูไม่ MVP วะกูทั้งฆ่าทั้งคิวเลย กฎของเกมนี้นะถ้าใครจะเป็น MVP อะก็คือคุณอะต้องคิวให้ได้ อ้าวดีเคเขาชวนมาว่ะ เขาชวนทีนี้เอาแบ่งเป็น2รอบดีกว่า ผมจะเล่นแบ่งเป็น2รอบจะได้ เพิ่ม เวลาคิดหน่อย ก็สาเหตุหลักๆที่ผมลงคลิปไม่ค่อยได้บ่นเหี้ยอะไรวะเนี่ย ฟุย ก็สาเหตุหลักๆที่ผมลงคลิปไม่ได้บ่อยหรือลงคลิปไม่ได้นานก็มีเรื่องเกี่ยวกับเวลาที่แบบ ต้องเล่น ให้พอดีและคำนวณให้ดีๆอ่ะ ถ้าคำนวณไม่ดีก็นั่นแหละ เวลาเล่นมันก็ เสียเปรียบหน่อย โอเค เขาเล่นตัวเดิมของเขา เขาเล่นไงเขาก็เล่นแบบนั้นสุดยอด มันจะมีคนรู้สเต็ปฮูป้าไหมนะแต่ผมไม่อยากทำอีกตัวหนึ่งนะ ถ้าทำฮูป้า ก็ตอนนี้ก็ต้องใส่รูนไอเทมอีกรอบหนึ่ง ลำบากเลยคราวนี้ แบมุมเหมือนกันเหมือนเดิมแล้วกัน เดี๋ยวตะไปตอนที่นี่แล้วกันเข้าเกมเลยดีกว่า ก็กลับมาอีกครั้งในเกม ไม่ใช่ในเกมดิตักเข้ามาในเกมไหม ก็ผมไปเล่นอยู่ตำแหน่งบน ส่วนไอ้คนที่ชวนมานะ มึงเปิดมาจะให้กดดังใครวะ อีกและสเต็ปนั้นและเหมือนกูกลับไปดูคลิปนั่นน่ะคลิปเมื่อก่อนน่ะ มันจะมีคลิปไอ้คลิปที่เมื่อก่อนคลิปหนึ่งของผมที่ได้กระแสดีมากตอนนั้นหรูละร้อยมั้ง ไอ้คลิป ตบ จบตำนานป่า <laughs> ผมอยากชอบเลยคลิปนั้นเอคือเราเล่น โอเคมันตีกันอยู่ ตัวเดียวเหรอวะหรือสองตัว โอเคตัว โอ้สอน ถอยเลยเด้อ โอ้ย โอ้ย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 บานนะเนี่ยโอ้ยบานโอ้ยอุ้ยอุ้ย เหี้ยสายสิ้น เด็กแว้น เจอเด็กแว้นโอ้ยเหี้ยแล้วงานงอกแล้วงานงอกมาอยู่ที่ชานตัวนี้ ไม่ได้ขยับ ถ้าเราฆ่าไม่ได้ก็บรรลัยเหมือนกัน ต้องค่อยๆเล่นเล่นอย่างมีสติ โชว์แววความเทพให้เขาดู เขาชวนมาเราก็ต้องโชว์กลับ ใช่ใช่ใช่ เป็นถึงขั้นผู้วางแผนแห่งกาลเวลาและ ก็ต้องทำให้ดีที่สุด ใช่หน้าปกของท่านผู้นั้นและ ต้องได้ฉายาแห่งกาลเวลาผ่านอ่ะ เฮีย ไม่ต้องแปลกใจที่ผมพูดมากขนาดนี้ ผมพูดมากเป็นปกติเป็นทุนเดิมแหละ <laughs> ว่าไงเพื่อนเอาเหี้ยร้านแรก โดนหลอกแล้วมันเอาร่างแรกออกมาเพื่อหลอกเรา ผมโอ้อันนี้ ร่านละร่านอันไหนร่านจินอันไหนร่านเราวะ เรียบร้อยเรียบร้อย3 ครั้งติด เน็ตอืด มีคนเบิร์นเน็ต มันเกี่ยวกับสัญญาณด้วยแหละสำราญตอนนี้ผมอยู่ข้างบนนะสำราญเน็ตก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เอ๊ะแล้วไม่มีใครอยู่นี่เลย เฮ้ยแล้วป้ากูทำอะไรวะนั่น โอ้โห สดสดร้อนร้อนโดนบ่วมบ่าเฮียใครบ่วมวะ ตอนนี้ผมน่าจะเข้าไม่ได้พวกมันตีกันอยู่โอเค ฮากะจังหวะโอ้เข้าไปล้วนโอ้โหเรียบร้อย มันเร็วกว่ามันรู้ ปุ๊บ ตอนนี้น่าจะเข้าไปตีนี่กันใช่ป่ะ ยัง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 บูยังยัง โอ้ยยัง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  สวนเอายังไม่โดน โอ้โห มันตีผมโดนอะ มันยังอยู่ในป่าแล้ว เฮ้ย ไออ่องกูอยู่ไหนวะ ไอเหี้ยตาย โอ้โอ้มันยังอยู่ เราไม่รู้มาว่าตัวไหนตัวจริง เหี้ยแล้วคราวนี้แม่มีบัตโลเล่นง่ายขึ้นเลยพวกมัน เฮ้ยคนไทยคนไทยโอ้โห โอ้โห กูโดนหลายสเต็ป เหี้ย คราวนี้เอ้ยเมื่อกี้ยันโชว์เทพอยู่ฆ่าไปเกือบ12 คิวคราวนี้ไงเนี่ย เงียบเลย เงียบไปเงียบกิ๊บเลยไม่เข้ามาเติมผมเติมไฟเลยมันสเต็ปคนไทยอยู่ไหน I love in May Thailand อ่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ยเกะกะว่ะมานี่มานี่ โอ้ยเฮ้ยกูจะโดนเลาะกูจะโดนเลาะ ไอ้เหี้ยโอ้โห ดูดิ โซโล่เดี่ยวอยู่เลนบง เอ้ยโซโล่อยู่เลนล่าง เขา ตอนนี้สติเขาได้ไปขึ้นเหนือมีคนแล่มป่าเขา ผมไม่ค่อยเห็นหรอกเดี๋ยวผมค่อยลองกลับไปดูก็ได้เดี๋ยวผมบันทึกสารนี้ บอกเลยวันนี้แพ้2 ตาติแน่นอน ตาเมื่อกี้ก็ เจอบูจิจิมานะ บูจิจิมานี้เป็นคนเอาเนอะแก้ทางนี้อะ อย่างพีชเลยอะ คือตัวเนี้ยมันเป็นสาย ผมไม่รู้นะว่าแม่นเก่ง หรือมันลมปะโดนอะไรหรือเปล่าแต่เวลาแม่นเอาเนี่ย ถ้าใครได้เอามานะแม่นได้โคตรเขาเรียกว่าอะไร ได้เบียบเลยอะคือเอาตัวเนี้ยมาเล่นอะ คือ เอ้ยเฮ้ยไก่นครสวรรค์ คนไทย มานี่ก่อน เฮีย เขารอดูสเต็ปเราหรือเปล่าวะ ผมไม่รู้อะ เขาเงียบแปะคือ แบบก่อนหน้านี้ที่เล่นไปก่อนหน้าเนี่ยเดินนี่อยู่เว้ยคิวรับอยู่เว้ยอ๋อแสดงว่านี่แน่เลย ใช่มีคนแล่มฟาร์ม เขาเลยฟาร์มยากหน่อย เฮียถ้าผมเปิดไมค์ได้ก็เปิดไปแล้วเปิดพูดกับเขาแล้วแต่เปิดไม่ได้อะโอ้โห เรียบร้อยเขาโดนลุม แล้วคราวนี้มึงเรียกว่า เราแทบไม่มีตัวสวนเลยอันติของแต่ละตัวมันเบาเกินไปอ่ะ ฝั่งเขามีวุริจิมานี้มันก็ได้เปรียบไป แต้มก็ยังไม่ได้เสิร์ฟสักแต้มเลย โอเคมันรู้ดี โอ้โหล่ามปลอม ด้านหลังกลับไปไหนวะ โอเคสุดยอดกดดันเลย โดนแบบนี้โอ้โหมันไม่อยู่ โอเคเขาได้ไป กดดันต่อเลยแล้วกันเฮียกูอะ โอ้โหโอ้โหมาแบบนี้ไม่รอดแล้ว เอ้ยโอ้โห สวนก็ไม่ได้ดีถ้าสวนก็ ตายด้วย ผมไม่มี skill สองนะถ้ามี skill สองกระโดดก็สวนได้แล้ว แพนด้า อีกประมาณ23 วิ อะไรเลยเฮียคราวนี้ก็ว้าวุ่นเลย <laughs> บอกเลยคลิปนี้จะ เชื่อป่ะผมลงปุ๊บคลิปนี้เงียบปั๊บ <laughs> คนไทยไม่ดูไอ้คนไทยอะดูคนอังกฤษไม่ดู2 นาทีอีฝ่ายมันมารอที่เอเรโคซ่าแล้ว สังเกตเงาได้เนี่ยมันจะมีเงาให้สังเกตอยู่ถ้ามันตีมันจะเงาหัวมันจะขยับไปมา ก็ได้แล้วก็ได้ก็ได้นี่ขยับแล้วขยับแล้ว นี่ขยับขยับขยับ โอเคโอเคโอเค จังหวะนี้ผมจะโอ้โหเข้าไปสวนโอ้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  my god ตามมาลื้อไว้ หรือไม่ให้มันตี เราตีเลยกดดันกดดันกดดัน กดดันกดดันกดดัน เฮียมึงเข้าไปสวนยังวะ โอเค โอกาสสวนมาแล้ว มาถึงแล้วเราจะแลดเลยเราจะเดิน วิธีการเล่นนะเราจะเดินให้ตรงกันข้ามคือ เราไม่มาเดินตรงๆแบบนี้หรอก พยายามเดินให้ตรงกันข้ามแล้วตัวเราก็ไปอีนี่ มีการต้นหลอดลงโดนด้วย เดี๋ยวผมไปเสิร์ฟแต้มบนเลย50 แต้มสวยๆ จุดๆเคลียร์ไม่ทัน โอเค พยายามตอนนี้ก็ให้เพื่อนนี่ไว้ โอ้ย ไม่ไหว มาชั้นหลบชั้นนะ ตอนนี้เราลื้อไว้ลื้อไว้พยายามลื้อให้ได้มากที่สุด เลือดเรามีเท่าไหร่จะไปให้หมด ไม่ต้องสนเวลี ลื้อไว้ลื้อไว้ แค่นี้จบ หน้าที่เรามีแค่นี้ตายให้เขา ลองเป็นตัวแทนตัวตาย แล้วก็จบเกมอย่างสวยงาม แม้ทำไมเกมง่ายขนาดนี้นะคะ <laughs> เหี้ยกูเกลียดว่ะเกลียดตัวเองที่จริง เกลียดความเบียวของตัวเองเนี่ย 443 สวย จานสุดนะ กูไม่ได้แสดงอีทีบ้ามึงเงียบเลย จะมาช่วงท้ายเกม ก็ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ก็ขอบคุณนี่แล้วกันแบบพวกอ่อน จินมาแบบพวกอ่อนจิน เป็น MVP ถ้าพี่จินเขาควรได้เป็น MVP นะผมก็ ยังงงอยู่ว่าทำไมไม่ได้เป็น MVP เออ